ตั้งแต่ตอนที่เป็นมะเร็งครั้งแรก ความรู้สึกเวลาที่กินข้าวบนโต๊ะอาหารอ่ะ มันจะมีการแบบแบ่งแยกกันชัดเจนเลยว่าผู้ป่วยต้องกินได้จืดๆ อันนี้อาหารสำหรับคนปกตินะ ซึ่งอันนั้นอ่ะมันฝังอยู่ข้างในใจมากอ่ะ ก็เลยอยากทำอาหารที่แบบกินได้ในโต๊ะเดียวกัน ก็คืออยากให้เกิดความอบอุ่นว่าแบบเฮ้ยฉันเป็นผู้ป่วยแต่ว่าฉันก็กินข้าวได้กินอาหารอร่อยเหมือนกับทุกๆคนได้นะ อาหารทะเลของเราเนี่ยจะถูกส่งตรงมาจากตราดทุกวัน ไม่มีฟอร์มาลีนแน่นอนเพราะว่าเป็นชาวประมงเรือเล็ก อีกอย่างหนึ่งเราไม่ใส่ผงชูรสปลอดภัยสำหรับผู้ป่วยและผู้ไม่ป่วย อาหารของที่ร้านนะคะ เราจะเรียกว่าสำรับเมืองตราดค่ะ ตัวพระเอกเนี่ยคือจะอยู่ที่น้ำพริกเกลือ ตัวต่อมาเนี่ยตัวนี้จะเป็นกั้งทอดกระเทียมพริกไทยค่ะ ตัวนี้เนี่ยไม่มีฟอร์มาลีน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าเราได้มาจากชาวประมงเรือเล็กของที่จังหวัดตราดค่ะ ตัวต่อมาเนี่ยตัวนี้จะเป็นแกงคั่วหอยเชลล์ใบชะพู ซึ่งน้ำพริกแกงเนี่ยมันก็จะเป็นพริกแกงของเมืองตราดค่ะ ซึ่งมันจะมีกลิ่นของเร่วหอมที่เป็นสมุนไพรท้องถิ่น คืออาหารทั้งหมดเนี่ยผู้ป่วยแล้วก็คนปกติทั่วๆไปอ่ะสามารถ ตักในชามเดียวกันได้เลย รอบแรกเลยเนี่ยปี สองห้าห้าห้า อันนั้นเป็นมะเร็งเต้านมค่ะ รักษามาได้สักระยะหนึ่งแล้วมันก็สักเซสอะค่ะ ก็คือแบบอาการก็ดีขึ้น พอหลังจากนั้นได้ไม่นานก็ก็กลับมาอีก แต่กลับมาอีกครั้งหนึ่งเนี่ยมันก้าวกระโดดไประยะที่สี่ แล้วมันก็ไปฝังอยู่ในกระดูกสันหลัง ก่อนหน้าที่จะมาเปิดร้านเนี่ยก็คือทำงานโรงแรมเป็น พี อาร์ and Marketing เนื่องจากว่าเราจำเป็นจะต้องไปหาหมอ เอช อาร์ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็เรียกเราไปคุยบ่อยๆว่าเราหยุดงานบ่อย เราก็เลยยินดีที่จะแบบลาออกเองดีกว่าค่ะ แต่ว่าด้วยความที่สุขภาพด้วยแล้วก็โควิดด้วยอะไรด้วยอะค่ะ ก็เลยคิดว่าเฮ้ยเราจะหาทางรอดอะหาทางหนีตายยังไงดี เพราะว่าตอนนั้นน่ะทุกอย่างมันก็ปิดไปหมดอะค่ะ ก็เลยคิดว่าเฮ้ยพอที่จะทำอาหารได้บ้าง เราก็เลยมานั่งคิดว่าแล้วเราจะทำอาหารอะไรล่ะ ก็เลยนึกถึงคำพูดแม่ว่าแม่เคยบอกว่าถ้าเกิดว่าเราจะขายอาหารเนี่ยเราต้องขายในสิ่งที่เรากินได้ทุกวัน ก็เลยเอ้ยอาหารบ้านเรามันก็ยังไม่ค่อยแพร่หลายที่กรุงเทพสักเท่าไหร่ ก็เลยเอ้ยลองดูซิ เป้าหมายตอนนั้นน่ะมีแค่อย่างเดียวคือเราต้องมีเงินใช้ ถ้าเราอยู่เฉยๆ นอกจากไม่มีเงินใช้แล้ว เราก็ไม่มีเงินไปรักษาตัวเองด้วย ตอนนั้นน่ะคิดแค่อย่างเดียวว่าทำยังไงก็ได้ที่จะให้มีเงินเข้ามาเพื่อที่เอาไว้รักษาตัวเอง จำได้เลยว่าวันแรกเนี่ยที่สั่งอาหารทะเลมาจากตราดเนี่ยสั่งปูหนึ่งกิโล สั่งกั้งหนึ่งกิโล ทุกอย่างหนึ่งกิโลหมดเลยอะ แล้วก็มะนาวห้าลูกมะเขือเทศห้าลูกอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือคิดง่ายๆแค่ว่าขายได้แค่วันละห้าร้อยวันละพันเนี่ยก็ถือว่าประสบความสำเร็จแล้วณตอนนั้น พอหลังจากสามเดือนเนี่ยมันค่อยๆโตขึ้น เราก็เลยเริ่มทำหน้าร้านนะคะ มันก็ยิ่งโตแบบก้าวกระโดดอ่ะ เหมือนอย่างที่บอกค่ะ พอมันทำแล้วมันเริ่ม success เนี่ย เลยคิดว่าตัวเองอ่ะอยากจะตั้งใจทำให้มันดีมากกว่านี้ เพราะว่าจริงๆแล้วอันเนี้ยมันเหมือนกับเป็นความฝันของแม่ด้วย ถ้าถามว่าคิดถูกไหม เดินมาถึงวันนี้คิดว่าตัวเองคิดถูกมาก ไม่เคยรู้เลยอะว่าตัวเองชอบทำอาหาร มีความรู้สึกว่ามีความเป็นตัวเองมาก แทบจะเรียกว่าไม่ไม่ค่อยมีความเครียดเลยอะค่ะ คือเราอะเคยเป็นผู้ป่วยมาก่อนเนาะ เราเคยนอนเป็นผักมาก่อนอย่างเงี้ย โบนะ คิดง่ายมากเลยอะ แค่สมมุติว่าเราได้ตื่นอะ ลุกขึ้นไปแปรงฟัน แค่โอ๊ย ฉันเป็นผู้รอดของในแต่ละวันน่ะ แค่นี้ก็น่าจะสุขแล้วนะ <laughs>